สวัสดีค่ะ ข่าว WG Cable ลพบุรีค่ะรายงานข่าวประจำวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด สิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ มีความน่าสนใจของข่าวในส่วนของการจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ พร้อมด้วยการเดินทางมาตรวจเยี่ยมหน่วยของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม สักครู่กลับมาติดตามค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะเข้าสู่การรายงานข่าวข่าวแรกค่ะ จังหวัดลพบุรีจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา
ติ สีเลนะ
โดยเมื่อวันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกา ณ หอประชุมอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี นายอำพลอังคภากรกุลผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเป็นประธานกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาครบ หก รอบ เจ็ดสิบสอง พรรษา และวันกำนันผู้ใหญ่บ้านครบรอบ หนึ่งร้อยสามสิบสอง ปี โดยมีนายพิษณุประภาธนานันท์ปลัดจังหวัดลพบุรี นายรัฐพลธุรพันธ์ในอำเภอเมืองลพบุรี หัวหน้าส่วนราชการกำนันผู้ใหญ่บ้านแพทย์ประจำตำบลสารวัตรกำนันและผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านร่วมพิธี สำหรับการจัดกิจกรรมประกอบด้วยกำนันผู้ใหญ่บ้านร่วมกันทำบุญตักบาตรพระสงฆ์ เจ็ดสิบสาม รูป จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเปิดกรวยถวายราชสักการะเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์กล่าวถวายสัตย์ปฏิญาณตนตามรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีและเพลงสดุดีจอมราชาในเวลาต่อมา ได้มีพิธีมอบเหรียญพระราชทานให้แก่กำนันผู้ใหญ่บ้านและได้มอบรางวัลกำนันผู้ใหญ่บ้านแพทย์ประจำตำบลสารวัตรกำนันและผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ที่มีผลงานดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นอกจากนี้ยังได้มีพิธีมอบทุนการศึกษาบุตรเรียนดี กำนันผู้ใหญ่บ้านจำนวน สี่สิบสี่ ทุนเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ต่อไป
วันนี้เป็นวันของและขอให้ทุกคนทุกท่านนั้นเจริญมณีโชติลโสยธรรม ชีวิต แปลว่าความละอ
ค่ะคุณผู้ชมคะ มาปิดท้ายที่ข่าวของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยค่ะเดินทางเป็นประธานในพิธีส่งมอบ ต้นแบบ รถฐานยิงจรวด ซึ่งเป็น จรวดหลายลำกล้องอเนกประสงค์และตรวจเยี่ยมหน่วยรบพิเศษในพื้นที่จังหวัดลพบุรี นายสุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้เดินทางมาเป็นประธานในพิธีส่งมอบต้นแบบรถฐานยิงจรวดหลายลำกล้องอเนกประสงค์ Multipurpose Launcher ระหว่างสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ กับกองทัพบกณ ศาลาอเนกประสงค์สนามกีฬากองพลทหารปืนใหญ่ ทั้งนี้กองทัพบกและสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศได้ลงนามในบันทึกความเข้าใจความร่วมมือในโครงการวิจัยและพัฒนา ร่วมต้นแบบฐาน รถฐานยิงจรวดหลายลำกล้องอเนกประสงค์และกองทัพบกก็ได้อนุมัติรับมอบต้นแบบรถฐานยิงจรวดหลายลำกล้องอเนกประสงค์ดังกล่าว โดยให้กองพลทหารปืนใหญ่เพื่อให้กองพันทหารปืนใหญ่ที่เจ็ดร้อยสิบเอ็ดและกรมทหารปืนใหญ่ที่เจ็ดสิบเอ็ดนำไปทดสอบทดลองใช้งาน สำหรับต้นแบบรถฐานยิงจรวดหลายลำกล้องอเนกประสงค์ที่นำมาส่งมอบให้กองทัพบกได้ทดสอบทดลองใช้งานประกอบด้วยต้นแบบต้นแบบรถฐานยิงจรวดหลายลำกล้องอเนกประสงค์พร้อมระบบควบคุมการยิงจำนวนหนึ่งคันและแท่นยิงจรวด พี โอ ดี ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง มิลลิเมตรจำนวนสองชุด รองรับระยะยิง สี่สิบ กิโลเมตร ขนาด สามร้อยหก มิลลิเมตร รองรับระยะยิงได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ขนาด สามร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตร รองรับระยะยิงได้ สามร้อย กิโลเมตร ได้มีจุดเด่นเน้นเอาความอเนกประสงค์ซึ่งภายหลังจากการยิงจะสามารถเปลี่ยน พี โอ ดี บรรจุลูกจรวดชนิดใหม่ได้ทันที อีกทั้งยังสามารถรองรับการยิงจรวดขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง มิลลิเมตร ที่กองทัพบกมีประจำการใช้งานอยู่อันจะช่วยเสริมสร้างและสนับสนุนความพร้อมรบให้กับกองทัพบกได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ซึ่งสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศได้ดำเนินการวิจัยและพัฒนา จนได้ต้นแบบรถฐานยิงจรวดหลายลำกล้องอเนกประสงค์ และทำการทดสอบสมรรถนะเบื้องต้น จนกระทั่งรถฐานยิงจรวดหลายลำกล้องอเนกประสงค์มีขีดความสามารถเป็นไปตามความต้องการของกองทัพบกตามที่ได้กำหนดในบันทึกความเข้าใจร่วมมือซึ่งการดำเนินการส่งมอบต้นแบบ รถฐานยิงจรวดหลายลำกล้องอเนกประสงค์ของสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศในครั้งนี้ถือเป็นขั้นตอนสุดท้ายของกระบวนการวิจัยและพัฒนาเพื่อให้หน่วยผู้ใช้ของกองทัพบกทำการทดสอบการใช้งานและให้คณะกรรมการทดสอบและประเมินโครงการที่แต่งตั้งโดยกองทัพบกทำการทดสอบและประเมินผลโครงการตามมาตรฐานของกองทัพบกโดยสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศจะนำผลการทดสอบและประเมินผลโครงการและผลการทดสอบทดลองใช้งานโดยหน่วยผู้ใช้เป็นข้อมูลประกอบการนำเข้าพิจารณารับรองมาตรฐานงานวิจัยและพัฒนาการทางทหารโดยคณะกรรมการรับรองผลงานวิจัยและพัฒนาการทางทหารต่อไป รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้กล่าวว่าการส่งมอบต้นแบบรถฐานยิงจรวดหลายลำกล้องอเนกประสงค์ในครั้งนี้จะช่วยให้กองทัพได้รับอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัย มีความมั่นคงทางยุทโธปกรณ์ของไทยและสามารถพึ่งพาตนเองได้ทดแทนการนำเข้าทำให้มีความเข้มแข็งของกองทัพขณะที่ในอนาคตประเทศเราเองก็ยังสามารถส่งออกและนำรายได้เข้าประเทศด้วยซึ่งเป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลที่จะผลักดันอุตสาหกรรมป้องกันประเทศโดยมีเป้าหมายเพื่อลดการนำเข้าอาวุธยุทโธปกรณ์จากต่างประเทศนั่นเอง
ขีดความสามารถคือ
การ ส่งมอบรถวันนี้ ก็เป็นการเดินหน้านโยบายส่งเสริมอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ ประโยชน์ที่ได้วันนี้คือรถคันนี้อาจจะเป็นการ วิจัยต้นแบบขั้นสุดท้าย ก่อนที่จะมาการทดลองใช้ต่อไปนี้ก็จะเป็นการวิจัยครั้งสุดท้ายพอเสร็จแล้วผลการวิจัยก็สถาบันก็จะนำมาปรับปรุง ให้สมบูรณ์พอสมบูรณ์แล้วนี่ กองทัพก็จะได้ ยุทโธปกรณ์สำคัญขึ้นมาชิ้นหนึ่ง นั่นก็คือรถ ฐานยิงจรวดหลายลำกล้องซึ่งเป็นนวัตกรรมและเทคโนโลยีใหม่ ที่เข้าใจว่ายังไม่มีใช้ไม่เคยมีใช้นั่นก็คืออันดับแรกเลยกองทัพได้อาวุธที่ทันสมัยนะครับแล้วก็คำว่าทันสมัยแล้วก็ได้ความมั่นคงทาง ยุทโธปกรณ์เราด้วยต่อไปนี้เราก็จะได้พึ่งพา ยุทโธปกรณ์ของเราแทนการนำเข้า อันนี้คือกองทัพนะครับความเข้มแข็งของกองทัพเกิดแน่นอน ส่วนประเทศ ประเทศก็เช่นกันครับหนึ่งก็เราก็จะได้การผลิตอาวุธ พึ่งตนเองลดการนำเข้า แล้วก็อาจจะ เลยไปจนถึงว่า เราจะได้ ส่งออก ส่งออกแล้วก็คือการนำรายได้เข้าประเทศเพราะฉะนั้นกองทัพได้ประเทศได้
ตอนนี้การดำเนินการเนี่ยครับอยู่ในขั้นการพัฒนาขั้นสุดท้ายแล้วใช่ไหมครับ แล้วมีแผนหรือว่ามีช่วงเวลาที่จะเข้ามาประจำการจริงเมื่อไหร่
ก็ ทดลองใช้อันนี้ครั้งสุดท้ายแล้วนะพอทดลองใช้เสร็จกองทัพบกใช้เสร็จปั๊บก็รายงานผลการ ทดลองใช้เสร็จก็ผมว่าก็เป็นการผลิตตัวจริงแล้วก็ใช้ได้เลยไม่น่าจะนาน นะครับก็ ผมว่าไม่ถึงปีหรอกไม่กี่เดือน ทดลองใช้ครับ
ตอนนี้อยู่ในขั้นทดลองยังไม่มีเคยมีการใช้จริงหรือว่ามีผลงานอะไรหรือยังครับในส่วนของ
เอาอย่างอย่างเพราะว่านี่ถือว่าเป็นเป็นรถเป็นเทคโนโลยีใหม่เป็นต้นแบบ คันแรกเพราะฉะนั้นก็ที่อื่นยังไม่มี ก็จะเป็นครั้งแรกแล้วก็รุ่นแรกที่มีใช้ถ้าเราทำเสร็จแล้วนะครับ
สุดท้ายครับในมุมของกระทรวงกลาโหมนะครับมีทิศทางในการสนับสนุนอุตสาหกรรม ป้องกันประเทศในลักษณะนี้อย่างไรบ้าง
ครับตอนนี้เรามุ่งมั่นชัดเจนว่า หนึ่งนโยบายสำคัญของรัฐบาลและกระทรวงกลาโหมก็คือเราจะผลักดัน อุตสาหกรรมป้องกันประเทศ เพื่อให้เป็นรูปธรรมขึ้นมาเป้าหมายของเราก็คือ ทดแทนการนำเข้าอาวุธให้ได้ แล้วเลยกว่านั้นก็คือเมื่อทดแทนแล้วไม่พอเราจะต้องส่งออก ผมเชื่อว่าในรัฐบาลชุดนี้เนี่ย ในกลาโหมชุดนี้เราจะได้เห็นการส่งออกอาวุธอีกหลายยุทโธปกรณ์อีกหลายรายการ แล้วก็ลด การจ่ายเงินออกไปต่างประเทศแล้วแน่นอนที่สุดอาจจะเห็นการได้รายได้จากการส่งออกยุทโธปกรณ์เหล่านี้เข้ากับประเทศ
วันมีการรื้อรูปกฎหมายกำลังพิจารณา
ซึ่งซึ่งมาตรการ เสริมเรื่องนี้ก็คือตอนนี้เนี่ยทางทีมกฎหมายของกระทรวงกำลังจัดการดูกฎหมายหลายฉบับที่เกี่ยวข้องกับการส่งเสริมอุตสาหกรรมประเทศ ไม่ว่าจะเป็นกฎหมายอาวุธไม่ว่าจะเป็นเรื่องภาษีภาษีซึ่งถ้าเราปรับปรุงกฎหมายเหล่านี้ได้อะ มันก็จะเป็นการทลาย ข้อจำกัดทะลุกำแพง ที่ที่เป็นอุปสรรคก็เชื่อว่าก็จะไป ได้ดี ครับ โอเคนะฮะรอนครับขอบคุณมากครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะนั่นคือรายละเอียดของข่าวจากทีมข่าว ดับเบิลยู จี Cable ลพบุรีนะคะ ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีค่ะที่ให้การสนับสนุนช่วงเวลาข่าวด้วยดีเสมอมา การรายงานข่าวของเราในวันนี้ได้หมดเวลาลงแล้วชุติมาเกิดเอี่ยมรายงานข่าวขออำลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะกลับมาพบกันได้ใหม่กับการรายงานข่าวในช่วงต่อไปสวัสดีค่ะ